เอาละท่านผู้
ท่านทั้งหลาย สำหรับวันนี้วันที่บันทึก เป็นวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตรงกับขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก วันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชา ความจริงภารกิจของวันนี้ ก็คือป่วย อาการป่วยมันป่วยมาก มันอืดขึ้นมา ถึงอก ก็เป็นเรื่องของการป่วยช่างมัน เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องผีผีท่านขุน ก็ลืมบอกไปว่าสำหรับสัตวบาลคือนักเรียนหญิง ของโรงเรียนสุธรรมวิทยาที่เป็นนักเรียนประจำที่เป็นสัตวบาลที่เรียนจากแพทย์ก็มีสองคนคือหนึ่งบุญตา แล้วก็สอง กุ๊กกิ๊ก ไอ้กุ๊กกิ๊กนี่ชื่อจริงๆอะไรเกษมศรีอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนขอดูตำราก่อน ชื่อจริงๆไม่ได้เรียกกัน เรียกแต่ว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจิตเกษม คือจิตเกษมกับบุญตาทั้งสองคนนี้ สัตวแพทย์ที่มาบวชอยู่ที่วัด สอนให้รู้จักการรักษาสุนัข เพราะว่าสุนัขที่นี่มีเกินร้อยตัวเฉพาะในวงขอบของรั้วของที่กุฏิ ข้างนอกต่างหาก ค่าอาหารสุนัขจริงๆเฉพาะข้าวสาร ข้าวหักเดือนละหลายกระสอบ เรื่องนี้ก็ผ่านไป สำหรับวันนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ตอนเช้าหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ ก็ไปชั้นล่างไปที่กุฏิชายน้ำเป็นที่ทำงาน พักอยู่บ่ายพอเช้าแปดโมงครึ่งก็ไปดูโรงชิดทำงาน ที่ศาลาสิบสองไร่ ที่นั่นกำลังปูนปูพื้นกระเบื้องเคลือบ แล้วก็จะทำเคาน์เตอร์ต่างๆทำที่ขายอาหารรับทานรับทานอาหารกัน รวมความว่าภารกิจตอนเช้าเสร็จไป ตอนหนึ่งที่สิบสองไร่ ได้ยินเสียงปี่พาทย์บรรเลงก็คิดในใจว่าเสียงปี่พาทย์มาจากไหน พระก็บอกว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชาและเป็นวันสะเดาะเคราะห์ บรรดาคณะดนตรีของโรงเรียนสุธรรมยานวิทยามาซ้อมกันที่ศาลาสองไร่เพื่อทำที่นั่น หลังจากนั้นก็กลับ พอกลับมาถึงที่พัก ตอนเช้ามันก็ดี เพราะตอนก่อนเพลตอนก่อนเพลน่ะมันดี พอฉันข้าวเพลเสร็จอาการง่วงเริ่มเกิดขึ้น เจ้าโรคเกาต์นี่มันทำลายประสาทน่าดูบรรดาท่านพุทธบริษัท ใครที่ไม่เคยเป็นคงไม่ทราบ อาตมาไม่เคยเป็นมาก่อนเขาบอกเป็นโรคเกาต์ก็แค่นั้นแหละแต่รู้สึกว่าโรคเกาต์นี่เป็นโรคที่มีความร้ายแรงมาก ทำลายระบบประสาทต่างๆทั้งหมด ในเมื่อโรคเกาต์มารบกวนมานอนในที่สงัดก็หวนคิดถึงความหลัง ในสมัยมาบวชเข้าพรรษาที่หนึ่งผ่านไปกำลังจะเข้าพรรษาที่สอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวันนี้ วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก ใกล้จะวิสาขบูชา วันนี้ยังอยู่ที่ป่าศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี กำลังฝึกวิธีการธุดงค์แบบอุกฤษ การฝึกธุดงค์เวลานั้นก็แบกเอาตำราของนักธรรมโทไปด้วยทั้งหมด นักธรรมโทมีหนังสืออะไรบ้างแบกไปด้วย ถ้าจะถามว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติทำไมต้องแบกหนังสือไป ก็ต้องขอตอบว่าปริยัติกับปฏิบัติมันห่างกันไม่ได้ ถ้าใช้ปริยัติอย่างเดียว ไม่ใช้ปฏิบัติควบคุม อย่างนี้จะพบกับความเป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการอ่านหนังสือ และใช้อารมณ์คิดอารมณ์คิดที่คิดก็คิดด้วยอารมณ์หยาบ อารมณ์ที่เต็มไปด้วยนิวรณ์ห้าประการ ขาดสติสัมปชัญญะขาดตัวปัญญา ฉะนั้นความเข้าใจของนักปริยัติโดยตรง ไม่ค่อยจะตรงกับความเป็นจริงในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นเมื่อจะปฏิบัติก็ต้องมีปริยัติด้วยเรียนนักธรรมตรีจบไปแล้ว ที่นั่นเขาไม่มีไม่มีการสอนบาลีกัน เป็นบ้านนอกที่วัดบางนมโค จะเรียนจริงๆเรียนที่วัดบ้านแพนเป็นวัดเจ้าหน้าตำบล ก็แบบตำราวิชานักธรรมโทไปหมดท่องแบบคล่องเพราะเงียบสงัดไม่มีใครกวน อ่านหนังสือเข้าใจ เวลาอ่านหนังสือไม่เข้าใจตอนไหนก็ขีดเส้นใต้ไว้เวลาอ่านอ่านช้าๆตั้งใจอ่านคราวละสี่ใบ อ่านไปจบสี่ใบเวลาอ่านตั้งใจจำทุกตัวอักษร ทุกถ้อยคำ แล้วก็วางหนังสือนิดหนึ่งนึกทบทวนดูจำได้หรือยัง หรือสงสัยหรือยังถ้ายังก็ดูใหม่เป็นวาระที่สองดูช้าๆดูเที่ยวที่สอง เที่ยวที่สองเริ่มสงสัย แล้วก็ดูเที่ยวที่สามแล้วแก้สงสัยไปในตัวเสร็จ ถ้าข้อไหนแก้สงสัยไม่ได้ข้อนั้นขีดไว้ เอาไว้ถามบรรดาครูบาอาจารย์ที่ท่านจะมาสอนในเวลากลางคืน ถ้าดีไม่ดีท่านก็มาสอนในเวลากลางวัน ถ้าถามว่าครูบาอาจารย์มาจากไหนก็ต้องตอบว่าไม่ทราบ ครูบาอาจารย์ที่มาสอนบางทีก็เป็นฆราวาสเป็นผู้ชายก็มีเป็นผู้หญิงก็มี เป็นคนแก่ก็มีเป็นคนหนุ่มคนสาวก็มีเป็นพระก็มี ท่านจะมาตามความจำเป็น เพื่อเป็นว่าขณะวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้นวันนี้กำลังเงียบสงัด เวลาประมาณหกโมงเย็นนี่ก็หกโมงเย็นครึ่งที่บันทึกนี้ ก็นึกถึงความหลังขึ้นมา ว่าวันนั้นเราอยู่ในป่าศรีประจันด้านทิศตะวันออก เรากำลังนั่งอ่านหนังสือและขีดเส้นใต้ตัวที่ไม่เข้าใจ ทั้งสององค์ก็ทำเช่นเดียวกันเพราะเรียนมาด้วยกันทำด้วยกันปฏิบัติด้วยกัน เมื่อขีดเส้นใต้เสร็จ รู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันเหนื่อย บางจุดก็คิดไม่ออกก็เริ่มเจริญกรรมฐาน ทำกรรมฐานพอจิตสบายพอมีอารมณ์เป็นสุข กรรมฐานจริงๆนะไม่ได้คิดหวังจะฌานจะต้องการฌานสมาบัติต้องการอะไรไม่มี มีความต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข ถ้าขณะใดจิตเป็นสุขถือว่าเราถึงกรรมฐานกองนั้น ถ้าขณะทำไปจิตยังไม่เป็นสุขถือว่าใช้ไม่ได้ถ้ามีอารมณ์ฟุ้งซ่าน แต่ว่าทำไปทำไปเมื่อจิตถึงที่สุดของอารมณ์ คำว่าที่สุดของอารมณ์ก็หมายถึงอารมณ์ที่จะพึงได้ จะถามว่าฌานชั้นไหนนะไม่ได้มันได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น อย่างนักเรียนป หนึ่ง ก็เก่งที่สุดของป หนึ่ง นักเรียนป สอง ก็เก่งที่สุดของป สอง เอาเก่งที่สุดก็แล้วกันคืออารมณ์ถึงที่สุด เมื่ออารมณ์ถึงที่สุดแล้วตำราเดิมก็เกิดมาคือตำราตุ่มน้ำ หวังว่าท่านผู้อ่านที่หรือว่าฟังมาจากตอนต้นคงจำตำราตุ่มน้ำได้ เมื่อจิตถึงที่สุดตำราตุ่มน้ำก็ปรากฏขึ้น นั่นคือมันก็ไปตามจุดที่ต้องการของมัน มันไปของมันเองไม่มีการบังคับมันจะนึกว่าจะไปมันก็ไป ไปในสถานที่ต่างๆ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะไปก็ไปสวรรค์กันบ้าง ไปพรหมโลกกันบ้าง ไปนรกบ้างไปแดนเปรตบ้างไปแดนอสุรกายบ้างไปดินแดนมนุษย์บ้างตามเรื่องตามราว ถ้าไปถึงในสถานที่นั้นก็พบใครคนใดคนหนึ่งและหลายๆคนก็ถามชื่อเขา ว่าก่อนที่ท่านจะตายนะท่านอยู่ที่ไหนท่านชื่ออะไรนามสกุลว่ายังไง มีลูกเต้ามีสามีมีภรรยาชื่ออะไรทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ทำอะไรไว้จึงตกนรกทำอะไรไว้จึงขึ้นสวรรค์ทำอะไรไว้จึงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมอย่างนี้เป็นต้น ถ้าท่านผู้ฟังอย่างนี้จะหาโอตริมนุสธรรมมันก็ยังไม่ได้นะ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในฐานะที่พวกเราห่มผ้ากาสาวพัสด้วยกัน ก็พยายามทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน พอไปในแดนต่างๆเสร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราล่อแหลมจะจากเนื่องจากความตายมาก เพราะอะไรเราอยู่ในป่าตามลำพัง ถึงแม้ว่าจะอยู่สามองค์ก็เหมือนอยู่องค์เดียว ความกลัวก็คือหนึ่งกลัวเสือจะกิน แต่ยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่กลัวเพราะยุงไม่กินลิ้นไม่กัด รายการที่สองอาจจะงูกัดตาย รายการที่สามอาจจะป่วยตาย รายการที่สี่ถ้าความอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเทวดาไม่เลี้ยงนางฟ้าไม่เลี้ยงก็อดข้าวตาย แต่กำลังใจก็มีว่าถ้ามันจะตายก็ตายเถอะเราจะตายด้วยกำลังของปีติในธรรมะในพระพุทธเจ้า ขณะเมื่อตัดสินใจอย่างนี้ที่เวลาที่ตัดสินใจเวลานั้นนั่งอยู่ที่ชั้นดาวดึงส์ อยู่ที่มุมหนึ่งของจุฬามณีเจดีย์สถาน เห็นพระกับเทวดาท่านมามาก ก็นึกในใจว่าก่อนจะเกิดเรามาจากไหน แต่ความจริงถ้าใช้จุตูปปาตญาณก็ทราบ แต่ก็มันก็ไม่แน่อาจจะเป็นอุปาทาน นึกในใจว่ามีพระองค์ไหนบ้าง ที่ท่านจะเมตตาบอกเราว่าก่อนที่เราเกิดมาจากไหน พอนึกเพียงเท่านี้ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเข้ามาใกล้ แต่พระองค์นี้บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน เป็นพระที่ต้องเคารพอย่างสูงนั่นคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็บอกว่าสัมภเกสี ก่อนที่เธอจะไปเกิดเป็นคนเธอไปจากพรหมชั้นที่สี่ เวลานั้นหลายชาติมาแล้วเธอปรารถนาพุทธภูมิ เวลานี้เธอก็ตั้งใจปรารถนาพุทธภูมิตามที่หลวงพ่อปานสอนอันนี้ถูกต้อง แต่ว่าการเป็นพุทธภูมิของเธอนั้นไม่ตลอดรอดฝั่ง เพียงเข้าได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เธอก็ต้องลาพุทธภูมิ ก็ถามท่านว่าจะลาชาติไหนว่าชาติไหนจะได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่บอกว่าชาตินี้แหละมันเป็นชาติสุดท้ายเธอเอาถ้าเธอเอาจริงๆก็จบกันชาตินี้พุทธภูมิ แต่ความจริงที่เธอก็ทำจริงมาทุกอย่างเอาจริงทุกอย่างทำชนิดที่เรียกว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยจะทำกัน ไม่ใช่ไม่มีคนทำอย่างนี้พระที่ทำอย่างนี้มีคนที่ทำอย่างนี้มีแต่ว่ามีจำนวนน้อย เธอมาจากพรหมชั้นที่สี่เวลาตายแล้วต้องกลับขึ้นไปสูงกว่านั้น ความรู้สึกในเวลานั้นก็คิดว่าคงจะเป็นพรหมชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเพราะว่าตามเรื่องตำราว พอคิดอย่างนั้นท่านก็บอกว่าไม่ถูก ไม่ต้องไม่ใช่ดินแดนของพรหม แต่ว่าเธอต้องรับภาระก่อนจะตายเธอต้องรับภาระพุทธภูมิก่อน ในเมื่อเธอลาจากพุทธภูมิแล้วเธอต้องทำงานพุทธภูมิจนกว่าจะสิ้นลมปราณ ก็เลยถามท่านบอกว่าการสิ้นลมปราณนั้นเมื่อไรกันแน่อายุเท่าไหร่ ท่านก็เลยบอกว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรม กรรมนั้นมันมีสามอย่าง หนึ่งกุศลกรรม กรรมที่เป็นบุญคือความดี ความดีส่งผลให้ให้อยู่อายุเท่าไรก็อยู่ตอนเท่านั้น แล้วกรรมที่เป็นอกุศลคือผลของความชั่ว มันจะมาริดรอนอย่างไรก็เป็นให้เป็นมันจะมาริดรอนเมื่อไรก็ต้องอยู่ได้แค่นั้น แต่ว่าอีกกรรมหนึ่งที่กำหนดไม่ได้คือกรรมความดีที่ทำไว้ แล้วก็งานนั้นยังไม่เสร็จตามคำสั่ง ถ้างานนั้นยังไม่เสร็จตามคำสั่งเพียงใดเธอก็ยังตายไม่ได้ ก็ถามว่าใครจะเป็นคนสั่ง ท่านก็ตอบว่าวันนั้นจะรู้เอง ถามว่าวันนั้นมีเวลากี่ปีเจ้าค่ะ ท่านบอกการนับปีนับเดือนนั้นวันนั้นไม่ถูกสุดแล้วแต่กำลังใจของเธอ ถ้ากำลังใจของเธอถึงวันนั้นเมื่อไรจะทราบจะทราบเรื่องนี้ แต่ก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าความตายยังไม่มีในป่า ใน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 ป่าของ อะไรอำเภอศรีประจัน แต่ตอนนั้นท่านก็นิ่ง ผู้พูดหรือผู้เขียนนี่ก็นิ่งเหมือนกัน นึกในใจว่าข้อความใด ที่เราอ่านหนังสือแล้ววันนี้ ที่มีความไม่เข้าใจเราขีดค่าไว้ มีพระองค์ใดไหมที่จะสอนเราหรือเทวดาองค์ไหนหรือพรหมองค์ไหน พอนึกอย่างนี้ท่านก็ยิ้มท่านบอกฉันนี่แหละจะเป็นคนสอน ท่านก็แนะนำให้บอกว่าถ้าหากว่าจะสอบตามวิธีกรรมที่เขาสอบต้องตอบอย่างนี้ ต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ แต่ว่าถ้าจะเอาจริงตามแบบปฏิบัติในพุทธศาสนาจริงต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ที่มันผิดกัน รู้สึกว่ามันผิดกันมาก แล้วก็ท่านอธิบายให้ฟังจนมีความเข้าใจทุกข้อ หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าหลังต่อจากนี้ไปเธอก็ไปที่เก่าของเธอก็แล้วกันนะ ฉันจะเข้าจุฬามณีเจดีย์สถาน เพราะพรหมเทวดาพระอริยเจ้าท่านคอยอยู่ ก็ถามได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเข้าไปได้มันนั่งมั่งได้ไหมอยากจะเจอพรหมเจอเทวดามากๆเจอพระอริยเจ้า เพราะมีความเคารพในพระอริยเจ้ามากท่านบอกว่าเข้าได้และท่านก็เสด็จเข้าไป อาตมาเองก็เดินเข้าไปก็พอดีสององค์ก็มาพร้อมกันเข้าไปพร้อมกัน เข้าไปก็เห็นว่าพระอริยเจ้านั่งเป็นกลุ่มๆความจริงคำว่าพระอริยเจ้าจริงๆในบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ท่านตายไปแล้วนั่นมันเรื่องหนึ่งต่างหาก สำหรับพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายที่มีความสำคัญ ที่ท่านเป็นพระก็มี ท่านเป็นอุบาสกอุบาสิกาคือผู้หญิงผู้ชายที่ยังไม่ได้บวชก็มีนี่เป็นพระอริยเจ้า ท่านนั่งตามลำดับของท่าน ต่างคนต่างตั้งใจสดับรับรสพุทธพจน์เทศนาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง อ่านมาถึงตอนนี้แล้วฟังถึงตอนนี้จะรู้สึกว่าคนพูดบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็ไหนๆมันก็บ้ามาหลายสิบปีแล้วก็บ้ามันต่อไป หลังจากท่านเส้นเทศเสร็จ ท่านก็หายไป ผู้พูดและผู้เขียนก็หันไปมองพระอริยเจ้า ที่สนใจก็คือพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตาย ที่ตายแล้วนมัสการท่านท่านก็ยิ้มท่านก็จับมือจับไม้ท่านก็ชี้มือชี้ไม้แสดงว่ารู้จักกันมาก่อนก็เยอะแยะในชาติก่อนๆแต่พระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายนี่ก็หลาย พระอรหันต์ก็มี พระโสดาสกิทาคานาคาก็มี ฆราวาสที่เป็นอนาคามีทั้งผู้หญิงผู้ชายก็มีพระโสดาบันก็มีสกิทาคามีก็มี เมื่อเห็นฆราวาสท่านเป็นพระอริยเจ้าก็รู้สึกอายท่าน ว่าท่านนุ่งกางเกงท่านนุ่งผ้าโจงกระเบน ท่านก็เป็นพระอริยเจ้าได้แต่เรายังไม่ใช่พระอริยเจ้า เราเลวก็ท่านมากที่รู้จักท่านก็มีเยอะ แต่ความจริงพระอริยเจ้าผู้ชายผู้หญิงนะมันก็แหมญาติโยมทุกท่านผู้ฟัง บางคนก็แต่งตัวรุ่งริ่งรุ่งริ่งข้าเก่าแล้วเก่าอีกคนแต่งตัวดีๆไม่ค่อยมี มีแต่คนจนแสนจน จนน้อยบ้างจนมากบ้างจนจริงๆ ดูเครื่องแต่งตัว แต่ถ้าดูความเป็นทิพย์ของท่านมีความผ่องใสมากไม่ขอดูภาพเดิมท่านนะที่รู้เครื่องแต่งตัว และที่รู้จักกันก็มีที่ไม่รู้จักกันก็มีที่รู้จักกันก็มีหลายคน ที่รู้จักกันก็รู้สึกว่าบรรดาประชาชนบางคนดูถูกดูหมิ่นท่านว่าเป็นคนโง่เง่าเต่าตุน ก็รวมความว่าวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในอดีตคือก่อนเข้าพรรษาที่สอง ว่านั่งคิดนอนคิดถึงความหลังว่าเราอยู่ในป่าศรีประจัน หลังจากนั้นก็กลับ ก็คิดว่าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพียงแค่พักเดียว พอกลับลงมาปรากฏว่าได้อรุณพอดี ก็จึงหยิบบาตรขึ้นสะพาย ตั้งใจว่าจะอาศัยต้นไม้ต้นไหน เป็นที่เป็นบาตรเคยแขวนต้นไม้ พอสะพายบาตรเสร็จพอหันหน้ามาออกจะเดินทางจากกรด ก็ปรากฏว่ามีเทวดากับนางฟ้า เป็นอากาศเทวดาก็มีลูกเทวดาก็มีพรหมเทวดาก็มี ท่านยืนเป็นแถวอยู่ท่านบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเดินไกลเจ้าค่ะ เพราะเมื่อคืนไม่ได้หลับตลอดคืนไม่ต้องเดินไกลฉันมาคอยแล้วท่านก็ใส่บาตร พอใส่บาตรแล้วท่านก็ยกมือสาธุท่านบอกว่าที่ท่านคิดว่าท่านไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า แต่ก็จงอย่าลืมว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เลยบอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยมีบารมีไม่เท่าพระอริยเจ้าท่านท่านมีความบริสุทธิ์แล้วอย่างพระโสดาบัน ท่านตัดสัญญาสามได้และสกิทาคามีก็เช่นเดียวกัน พระอนาคามีท่านตัดสัญญาห้าได้ แต่ว่าพระโพธิสัตว์ตัดอะไรยังไม่ได้แม้แต่นิวรณ์ยังมีเต็มตัว แต่เทวดากับนางฟ้าท่านบอกว่าก็ไม่ใช่ของแปลก ในเมื่อทำบุญได้บุญก็แล้วกัน เมื่อท่านพูดเท่านั้นถ้าท่านก็นั่งลงยกมือไหว้แล้วก็หายไปพวกนี้ไม่ต้องเดินหายไปเฉยๆเป็นนั้นว่าวันนั้นข้าวเยอะ แต่กับข้าวไม่มี มีแต่ข้าวสีเหลืองเฉยๆทั้งสององค์ก็อีกสององค์ก็ยิ้มบอกว่านี่เราสบายนะ เราเที่ยวกันแบบนี้เรามีความสดชื่น เมื่อแล้วความรู้คิดว่าปีนี้เราต้องสอบต้องทำโทได้แน่ เพราะว่าเราได้ครูใหญ่สอนสอนวิชาทั้งสองประเภท ทั้งด้านปริยัติและด้านปฏิบัติให้มีความเข้าใจในตำราทั้งสองอย่าง ถ้าเขาสอบด้านปริยัติให้ตอบอย่างนี้ ถ้าจะปฏิบัติให้มีความเข้าใจอย่างนี้ นี่แหละผู้อ่านและผู้ฟัง เรื่องปริยัติกับปฏิบัติเป็นขัดกันตรงนี้แหละเพราะว่าความเข้าใจไม่เสมอกัน แต่ปริยัติกับปฏิบัติก็เหมือนกันปฏิบัติถ้าได้ถึงไหนมีความเข้าใจถึงนั่น อย่างคนที่เป็นพระโสดาบันจะเข้าใจเรื่องราวของสกิทาคามีนั้นไม่ได้ ความเข้าใจยังผิดมากเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านได้พระสกิทาคามีจะเข้าใจเรื่องพระอนาคามีก็ยังไม่ถึง ยังไม่ถูกอีก ท่านที่ได้อนาคามีจะเข้าใจเรื่องอรหันต์ก็ไม่ได้ อรหันต์ธรรมดาจะไปเข้าใจเรื่องอากาสาวกเรื่องซ้ายเรื่องซ้ายเรื่องขวานี่ก็ไม่ได้ ต้องถึงขั้นจริงๆจึงจะตอบถูกเข้าใจถูกรู้ถูก เป็นอนุว่าเมื่อฉันข้าวเสร็จ ก็ปรึกษากันว่าเราทั้งสามคนจะนอนหรือไม่นอน ที่สององค์ก็ตอบว่าเราต้องนอน ร่างกายต้องเป็นร่างกาย เมื่อคืนนี้ร่างกายมันนั่ง มันนั่งทั้งข้างล่างแล้วก็นั่งทั้งข้างบนไม่มีเวลาพักผ่อน ให้คลายตัวมันบ้างแต่การนอนของเราก็ต้องนอนอย่างพระ ตามที่หลวงพ่อปานท่านสอน ยังไงยังไงอย่าทิ้งคำสอนของหลวงพ่อปานเพราะคำสอนหลวงพ่อปานนี้กับพระที่ท่านสอนข้างบนนั้นช่างเหมือนกันจริงๆ ไม่มีอะไรแตกต่างกันต่างคนต่างก็เข้ากลดนอน เวลานอนทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็นอนธรรมดาธรรมดาไม่ใช่วิเศษวิโสอะไรที่ฟังอย่างนี้นะ ที่ฟังอยู่นี่และอ่านอยู่นี่ก็ตามจงอย่าคิดว่าผู้พูดหรือผู้อ่านนี่เป็นผู้วิเศษวิโสอย่างก่อน ต้องถามกันก่อนว่านิวรณ์ทั้งห้าประการนะตัวไหนตัดขาดบ้าง คำว่านิวรณ์แปลว่ากิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังคือเป็นคนไร้ปัญญา ก็ต้องขอตอบว่านิวรณ์ทั้งห้าประการครบถ้วนบริบูรณ์ ดีหรือเลว ความเลวยังมีอยู่ทั้งห้าอย่างความรักในระหว่างเพศก็มี ความอารมณ์ไม่พอใจก็มี ความง่วงเหงาหานอนก็มี อารมณ์ฟุ้งซ่านคิดเรื่องนอกลู่นอกทางก็มี อาการสงสัยก็มี ความเลวทั้งห้าอย่างนี้ยังมีครบจะได้คนฟังและคนอ่าน จงอย่าคิดว่าคนพูดและคนเขียนนี่เป็นคนดียังเป็นคนเลวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นประเภทที่เลวค่อยๆแคะความเลวออกแต่มันก็ไม่ออกนิวรณ์มันเหนียวเหลือเกิน ตอนนี้ถ้าจะถามว่าในขณะที่อยู่ในป่า ถ้านิวรณ์กวนใจจะทำยังไง ก็ต้องขอตอบสั้นๆว่าในบาลีท่านบอกว่าเหมือนกับไม้สดที่แช่น้ำยางมันก็สด น้ำมันก็เปียก มันก็ชุ่มทั้งยางยางก็ชุ่มน้ำก็เปียกถ้าไม้สดยกขึ้นมาจากน้ำวางไว้บนตลิ่งไว้ว่าวางบนคาน น้ำมันจะแห้งจากไม้สดแต่ยางยังมีอยู่ชั้นใด พระที่กำลังธุดงค์อยู่ในป่าก็เหมือนไม้สดที่ยกขึ้นมาจากน้ำวางไว้บนคานฉะนั้น ในเมื่อนิวรณ์มันจะเข้ามากวนใจก็ต้องทราบทันทีว่าเวลานี้เรากำลังหนีความชั่ว กำลังแสวงหาความดีถ้านิวรณ์ตัวนี้เข้ามาสิงใจเราพวกนี้เราอดข้าว เสืออาจจะกัดตายก็ได้ งูอาจจะกัดตายก็ได้จะเป็นโรคตายก็ได้ ถ้าวันนี้เทวดานางฟ้าอาจจะไม่ให้ข้าวกินก็ได้เราจะ ยอมแพ้นิวรณ์ไม่ได้ เราจะไม่ชนะนิวรณ์แต่ว่าเราจะยันนิวรณ์ไว้ ที่เอาถ้าอารมณ์นิวรณ์เกิดขึ้นปั๊บก็มีความรู้สึกตัวก็ตัดทันที นิวรณ์ตัวต้นตัดด้วยกายคตานุสติกับอสุภกรรมฐาน นิวรณ์ตัวที่สองตัดด้วยพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่ไม่ยากเพราะคล่องไปแล้ว ถ้านิวรณ์ตัวที่ห้าเกิดขึ้นก็ไม่ยาก ขยับใจปั๊บเปิดเลยไปสวรรค์น่น สวรรค์คนมากรื่นเริงมากหายง่วงไปเอง พอนิวรณ์ตัวที่สี่เกิดขึ้นความฟุ้งซ่านรำคาญอันนี้ไม่หนักจับภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น เห็นแย้มพระโอษฐ์ปั๊บหายฟุ้งซ่านทันที ถ้าอารมณ์สงสัยเกิดขึ้นมาเมื่อไรจับพระพุทธเจ้าทันที มองดูพระเจ้าเห็นลงพุทธชื่นใจหมดสงสัย แค่นี้พอนี่เป็นวิธีตัด ก็ถือว่าเป็นการฝึกขั้นต้นในการที่จะเข้าไปเข้าธุดงค์ในป่า แต่ก็เป็นขั้นอุกฤษเวลานี้ยังอยู่ที่ป่าที่ไหนล่ะ ศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีได้เป็นแรมวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนหก วันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชา เราก็จะทำพิธีวิสาขบูชาในป่าแล้วจะทำกันยังไงแล้วเดี๋ยวก็ฟังกันหน้าสอง หรือว่าท่านทั้งหลาย ที่อ่านก็อ่านกันตอนตอนที่ตอนที่สี่ต่อไปอรบรรดาท่านทั้งหลาย มองดูเวลาที่ตั้งไว้แล้วก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี